สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook กรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้โพสต์ประกาศเรื่องการเข้าฤดูร้อนของประเทศไทย ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ระบุข้อความนะครับว่าประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูหนาว และเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในตอนกลางวันบริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนเกือบทั่วไปอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิสูงสุดมากกว่า สามสิบห้า องศา เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากรังสีของดวงอาทิตย์เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับมีลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งเป็นรูปแบบลักษณะอากาศของฤดูร้อน อย่างไรก็ตามนะครับ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าจนถึงประมาณกลางเดือนมีนาคม และคาดว่าฤดูร้อนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเพจ Facebook โรงพยาบาลสัตว์พนัสสัตวแพทย์ ที่ได้ระบุข้อความว่าตามหาแมวหายครับ เจ้าของรักมากๆ ให้เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ให้จริงไม่เล่นครับ ฝากแชร์ด้วยครับ สอบถามรายละเอียดที่เบอร์ในภาพนะครับ ทั้งนี้สองสามีภรรยาเจ้าของแมวนะครับ ได้เปิดเผยว่าแมวที่หายไปชื่อเหมียวเหมียว เป็นแมวเพศผู้อายุ สิบสอง ปี ซึ่งเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนับเป็นเวลา หก เดือนแล้วที่ผ่านมา พวกเขาได้ทำการติดป้ายประกาศตามสถานที่ต่างๆ โดยตั้งรางวัลเริ่มเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ก็ยังไม่มีเบาะแส จนกระทั่ง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จึงตัดสินใจเพิ่มเงินรางวัลเป็น หนึ่งแสน บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่ ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงาที่จังหวัดตาก จึงได้ออกตรวจตามเส้นทางที่คาดว่าจะถูกใช้ และได้พบเข้ากับรถยนต์กระบะตู้ทึบ ที่มีลักษณะบรรทุกสิ่งของหนักผิดปกติ จึงได้ติดตามและเรียกให้หยุดรถเพื่อตรวจสอบ แต่คนขับก็ได้พยายามขับรถหลบหนี ก่อนจะถูกไล่จนยอมหยุดรถให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ พบว่านายสิทธิพงศ์เป็นคนขับ กับพบผู้โดยสารชาวเมียนมาเพิ่มอีกสองคน ซึ่งหลังตรวจสอบตู้ทึบด้านหลังรถ พบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาอีกกว่า สามสิบ ชีวิต ที่ไม่มีหนังสือเดินทาง โดยนายสิทธิพงศ์ให้การว่าได้รับการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน Telegram โดยได้ค่าจ้างรายละ ห้าร้อย บาท ครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่สอง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำบันทึกจับกุม และนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.สามเงาที่จังหวัดตาก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากผู้ใช้ TikTok นะครับ ที่มีบัญชีชื่อว่า รัฐกร underscore J ที่ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความนะครับว่าสาเหตุเกิดจากสายแก๊สติดกับขาเตาพอเกิดความร้อนเลยทำให้สายแก๊สรั่ว แฮชแท็ก ดอนเมืองทั้งนี้จากในคลิปจะเห็นได้ว่ามีไฟลุกสูงขึ้นก่อนที่พนักงานนะครับจะออกมาเห็นและไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีใกล้ๆซึ่งมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาปิดวาล์วแก๊สได้ทันและระงับเพลิงไว้ได้ทันเวลา อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมพี่วินกันเป็นจำนวนมาก ด้านเจ้าของร้านนะครับยังได้ระบุข้อความไว้อีกว่าหากพี่วินเห็นโพสต์นี้สามารถเข้ามาทานฟรีได้ตลอดเลยนะครับ ก่อนที่พี่วินคนดังกล่าวจะเข้ามาตอบว่าเบอร์สี่ท่าทรายรายงานตัวครับ พอดีเป็นช่างแก๊สเก่าครับยินดีที่ได้ช่วยครับผมผู้ใช้ X นะครับหรือ Twitter ที่มีชื่อว่านาออสยานศูนย์เก้าได้โพสต์ภาพและเรื่องราวของน้องหมาที่มีชื่อว่านาโอหลังถูกเพื่อนบ้านและคนที่ผ่านไปผ่านมาเข้าใจผิดว่ามันเป็นหมีโดยเพจ Facebook ตามติดชีวิต Animal ได้โพสต์เรื่องราวของนาโอที่ผู้เป็นเจ้าของมันได้บอกว่าตอนที่เลี้ยงนาโอใหม่ๆมันจะถูกเจ้าหน้าที่จากศูนย์คุ้มครองสัตว์มาเยี่ยมอยู่บ่อยครั้งเพราะถูกเพื่อนบ้านและคนที่ผ่านไปผ่านมาคิดว่าแอบเลี้ยงหมีเธอจึงพยายามอธิบายกับเจ้าหน้าที่และผู้คนที่เกิดความสงสัยว่าน้องเป็นหมาดำเป็นสุนัขพื้นเมืองของญี่ปุ่นไม่ใช่หมีอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่มักจะถูกคนที่เจอน้องครั้งแรกสงสัยและไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่เพราะภายนอกที่ดูเหมือนหมีนั่นเองชายชาวเดนมาร์กนะครับวัยสามสิบเก้าปีนายปีเตอร์ฟอนทังเกนบุสคอป ได้ทำลายสถิติโลกนะครับโดยการยัดไม้ขีดไฟเข้าไปที่จมูกได้มากที่สุดในโลกโดยเขายัดไม้ขีดไฟเข้าไปที่โพรงจมูกเข้าไปถึงหกสิบแปดก้านแซงหน้าสถิติโลกเดิมนะครับสี่สิบห้าก้านทั้งนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเลือกที่จะทำลายสถิติโลกในสาขานี้หลังหาข้อมูลว่าจะมีสถิติโลกไหนบ้างที่เขาพอจะทำลายได้พร้อมบอกว่าจริงๆแล้วเขายัดไม้ขีดไฟเข้าจมูกตัวเองก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด แถมการมีโพรงจมูกใหญ่พร้อมหนังเหนียวยืดหดได้ก็ช่วยได้เยอะ ทั้งนี้นะครับปีเตอร์คิดว่าเขาไม่สามารถทำลายสถิติโลกของตัวเองได้อีก แต่ก็ไม่ปัดโอกาสที่จะลองใหม่ในอนาคต จากเพจ Facebook World Forum นะครับข่าวสารต่างประเทศที่ได้โพสต์เรื่องราวสนามบินที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกโดยได้ระบุข้อความว่าสนามบินนานาชาติโหนยบ่ายเมืองฮานอยประเทศเวียดนามได้รับโหวตให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ถูกจัดอันดับโดย Business Financial สหราชอาณาจักรโดยรวบรวมรีวิวจากกลุ่มนักเดินทางท่องเที่ยวเพื่อธุรกิจและได้คะแนนสูงถึง ห
หกจุดแปดศูนย์ คะแนน โดยการรีวิวนะครับได้แก่อาคารสกายวิวที่มีด่านฟ้าให้ชมวิว และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายสำหรับผู้ชื่นชอบการบิน อาคารผู้โดยสารสะอาด พนักงานสนามบินเป็นกันเอง และมีอาหารให้เลือกมากมาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand